สวัสดีครับ กินส้มตำด้วยกันครับกับหมาล่านะครับ อันนี้ อร่อยอร่อยนะครับ ไม่ได้ไม้ใหญ่ครับ นี่นะครับ หมาล่า นี่ดอกมะรุมนะครับ ลวกแล้ว ดอกมะรุมลม กินกับส้มตำนะครับ ขออนุญาตใช้มือด้วยครับเด้อ นี่ผักสดผักกาดขาว ส้มตำตำเองครับนี่ จับน้ำนัวๆ ครับ ใส่น้ำส้มตำนิดหนึ่งครับ ปูอัดนะครับตัวนี้ นัวๆครับ ผักกาดนะครับผักกาด เมี่ยงส้มตำ เราตำเยอะนะครับส้มตำใส่มะกอกใส่มะนาว แล้วก็ตามด้วย ปูอัด นี่ครับ สุดยอดเลย ผักลวกก็มีนะครับผักลวก ผักลวกแล้วเราก็เมี่ยง ส้มตำ นี่ทำเองนะครับเราได้เยอะมาก บ้านนอกบ้านนอกนี่กินส้มตำนี่ก็พอแล้วครับ สุดยอดแล้วครับ ไปกับหมาล่า แก้มกับผักสด สุดยอด แซ่บคักภาษาอีสาน นี่ก้าน ผักกาดสร้อยครับ อันที่เป็น ลวกแล้วก็มีนะครับ อันที่ บางคนบอกว่า กินสดๆไม่กลัวเป็นพยาธินะครับมีสองอย่างนะครับ นี่ครับหมาล่า อืม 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 ผักสดก็เยอะนะครับสด ผักกาดสร้อย ตามด้วยหมาล่า นะครับ นี่อันนี้ผักต้มผักลวก เรามีน้ำนัวๆแล้วก็ใส่เข้าไป ผักสดแก้มเข้าไป ได้หมดนะคนคนอีสานนะเมี่ยงส้มตำได้หมดนะครับ ผักกาดสร้อยผักกาดขาว อย่างนี้เลยครับ เข้ากันดีครับกับหมาล่าเนี่ย อืม อืม สุดยอดครับ กับผักกาดต้ม อืม เมี่ยงเยอะๆเลย ใส่เข้าไป อืม ดูคำนี้นะครับ สุดยอดครับ อืม นี่ครับ สุดยอดสุดยอด อืม ส้มตำอีสานในบ้านเรา แบบลวกก็มีครับแบบลวก อืม แบบลวก เยอะมาก อืม มามามาเราด้วยกันครับ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ